สวัสดีวันนี้ก็มาอยู่กับผม TLE ลูกเกม แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Call of Duty Mobile ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับ ฮัลโหลพี่วิน พี่วิน
ผมชื่อวินครับ
เอา โอเค พี่คนนี้เขาไม่ค่อยกล้าพูด เป็นไปจัง เป็นไปบ่ได้ โอ
แล้ววันนี้เราจะทำอะไรกันครับ
มาคอนคอนเทนต์อะไรดีพี่สไนกันทั้งเกมไหม
คอนเทนต์วันนี้ตายไงให้เยอะที่สุด
<laughs> ตายให้เยอะที่สุดก็มีแต่แพ้อะไรพี่เอ้ย
แบบเราจะ <laughs> แบบทั้งทีมจะไม่ได้ฆ่าแต่แบบเราจะตายทีห้าสิบรวดอะไรเงี้ย
<laughs> โอ้ คอนเทนต์บ้าบอ โอ้โห นี่พี่ยังไม่ได้โหลดด่านอีกเลย ไปไปด่าน
โอเคน้องรอพี่สักหนึ่งวิ
หนึ่งวิ
สอง สาม
โอเค โอเค ต้องมานั่งรอเขาปั่นไหม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
โอเคนั่งรอพี่เขาปั่นไหม
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
จิบยาม
โอเคได้แล้วครับ
โอเค มา ด่านลาช ด่านที่เรียกได้ว่า เอา ไหนพี่บอกว่าโหลดแล้วไง
โอเคเอาใหม่เดี๋ยวพี่จะรับใหม่ละ
ไปเถอะ <laughs> ด่านนี้เลยแหละ สไนกันทั้งเกมพี่ สไนกันทั้งเกม เอา ครั้งนี้ผมจะรักษาคำพูด
อ๋อให้เล่นสไนด์เหรอ
ครั้งนี้ผมจะรักษาคำพูด ไม่เหมือนกับคลิปคลิปก่อนๆที่ <laughs> เล่นสไนไม่ไหวแล้วก็ไปเล่นปืนกล
ถ้าพี่เอาเป็นลูกซองแล้วแบบติดสโคป
โอ้ยพี่มันต้องสไนอย่างเดียวเออ
ลูกซองแบบติดสโคปคูณแปดอะไรเงี้ย
<laughs> มันไม่มีอ่ะพี่เอ้ย
เราจะแพ้ไหมตานี้
ไม่รู้แต่ ที่รู้ๆนะ ลูกซองผมเห็นแต่ scope คูณสามนะเคยใส่แต่ scope คูณสาม
เราจะแพ้ไม่ได้
โอ้ย เล่นอยู่กับบอทหรอก ดูดิ นั่นนะ
Cover me. Reloading.
นี่เล่นอยู่กับบอทหรือคนฮัลโหล
เออ
เกมาละ
เออแป๊บนึงนะ
มาครับพี่ มาแล้ว
Hard point.
พี่เราต้องสู้ แล้วพี่ถือปืนอะไรนี่ สไนอย่างเดียวเด้อ
Hard point identified.
ใช่พี่ ผมถ่ายคลิปกระตุกกว่าพี่อีกนะ
It's too close. Fight harder.
มันมาแล้ว มันมา แล้ว
Hard point lost. We lost the lead.
โอ้โห ปืนกลจ้า
สวยงาม
นัดเดียวมันไม่ตาย
Hostiles have captured the hard point.
อ๋อไม่เป็นไรเออมองเลย
ใช่พี่ พวกเราคือนักมองระดับชาติ ปาควันไปก่อนนะ
Smoke out!
เราต้องเล่นเป็นเข้าไว้
Targets in sight!
เดี๋ยว Enemy down! อืมสองคิว
เอา คอนเทนต์อีกแล้ว อืม
Hardpoint locked down.
อืม เป็นไงล่ะ สไนไม่เล็ง โอ้จะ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 โอ้โห
น้องเป็นไร
Hardpoint contested.
ลมแดดครับพี่ สรุป
เฮ้ยอะไรกัน
ตานี้มันจะไม่ได้ฆ่าใครเลยใช่ไหมเนี่ยเอา
เออ
ปืนพกสักหน่อย ปืนพกสักนิดหน่อย
ที่ไม่ไหวกับพี่
อะไรเอา หัวแตก
Hardpoint identified.
วิชาการงัดหัวขั้นเทพ ไม่ใช่ Free Fire เด้อ โอ้ยปืนโก
Hardpoint is ours. Hardpoint contested. Hostile sentry gun in your A O.
โคตรกระตุกเลย ไม่กระตุกอะโคตรเลย อยากกลับไปเล่นปืนกลมากเลยอะ
Hardpoint lost.
โอ้ย สไนสไน
คอนเทนต์พี่น้องคอนเทนต์
จำได้ อันนั้นเพื่อนเนาะ
เดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดู
เอาพี่วิน ไปขึ้นไปเลย
เดี๋ยวน้องก็
กำลังตามไป
น้องกาย
Hardpoint locked down.
พี่เก็บหมดตีเลย เซ็นที่ไว้หน้าบ้าน
เพื่อนออก ออกนะ
เอาโดน
Hardpoint contested.
โอ้ย เลือดผมตั้งไงที่จะหมด โอ้ย ระวังค่ะก็แปด
โอ้ยจริง
โอ้
Hardpoint contested.
ค่ะก็แปด
เพื่อนเป็นไร กัน
Hostiles have the hardpoint.
ลมแดดครับ สับเป็น
Hardpoint identified. Hardpoint is ours.
โอ้โห บาสุก้า ไอ้เมื่อกี้มันโคตรวุ่นวายเลยว่ะ
พี่แก้แค้นให้แล้ว
We tied for the lead. We've taken the lead.
มันต้องขึ้นมา อู้นั่นนะ ว้าย ทะลุแล้ว
ตาย
โอเค พี่ฆ่ามันเหรอ โอ้ย
อืม
พี่ฟังไง ขอเก็บปืนมันมาเล่นหน่อย
พี่กำลังจูกินมัสเลย
ระวังเพื่อนมัน
Hardpoint contested.
โอ้โห ความฟุกนี่มันคือ
Recon.
โอ้โห
U A V recon is standing by.
เอ เอ็ม สิบ
Friendly Shock R C is ready.
การเล่นโง่นี่มันคือ อะไรกัน
Hardpoint locked down.
ยู เอ วี ออนไลน์ไป
Enemy contact!
โหลพี่วิน
นี่โล่มาแล้วครับ
โอ้ยข้างหลังพี่
Hardpoint contested.
ระวังมันเข้าไปในบ้านละ มาสองตัว
นี่ร่วงหมดเลยพวกโง่
Hardpoint is ours.
คนโหดเลยพี่อะ
Hardpoint contested.
โอ้ยหลังโอ้ยง้างเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นนะจิบน้ำกระเจี๊ยบก่อนอืมร่วงไปดิ
โอ้ย
อะไรเนี่ยใครมันปาอะไรเข้ามา
ผม
อืม
โอ๊ะ
Hardpoint contested.
ยังวะ
Hardpoint contested. Hardpoint locked down.
มันเล่นหลัง ผม
Sentry gun deployed. Contact with enemy! Hardpoint contested.
ยังวะ
Friendly sentry gun deployed.
เฮ้ย อันนี้ก็สไนเก็บเอาไว้เล่น ปืนกลระยะไกล เอ้ยไม่ใช่ เขาไม่ได้เรียกกันว่า
Hardpoint is ours.
อือหือ
Hostiles have destroyed your sentry gun.
เน้นเน้น
Keep on them. We're winning this one.
ฮัลโหลพี่วิน โอ้
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
พี่แกเป็นไรเนี่ย
Hardpoint contested.
แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ตอนนี้พี่เขาเกิด
Hardpoint lost.
อะไรก็ไม่รู้ โอ๊ยมีปัญหาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมต้อง
Friendly airstrike incoming.
หาถามเขาก่อนว่า พี่แกเป็นไร
Friendly Shock R C incoming.
เออาซี เล็งไม่ทัน
Hardpoint locked down. Friendly Shock R C has been destroyed. Hardpoint contested.
สุดยอดเลย
Hostiles have the hardpoint.
โอ้ย หืมหืมหืมโอ้ยจุ๊บจุ๊บโอ้โห เอาพี่วินเก็บไปเก็บเป็นไร ตัวธรรมดา ตัวที่ ยิงไม่โดน อะไรวะ เอ้า เฮ้ย เอาเข้าไป เฮ้ย อะไรวะ โอ้ สไนช่วยมาก
Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint.
โอเค ไม่มีพี่วินมากวนละ ฮัลโหลพี่วิน อ๋อ โอเค
แล้วเมื่อกี้เขาได้ที่หนึ่งเหรอ
ก็พี่ไง เออ
อ้าวจริงเลยเมื่อกี้พี่หลุด
เออ <laughs> โอเค ผมรู้แล้วทุกคนว่าเขาเป็นไร เขาหลุด หลุดแบบหลุดเลย หลุดออกจากโลกนี้ไปเลย อืม อยากได้ เอ็ม พี เจ็ด ว่ะ
โอ้ได้ที่หนึ่งแฮะ
อยากได้ skin เอ็ม พีเจ็ด
พี่ฆ่าไปกี่ตัวเมื่อกี้
เมื่อกี้สามสิบตัวมั้ง จำไม่ค่อยได้
สามตัว
เออ สามสิบตัว ไม่ใช่สามตัวไอ้บ้า โอเค อัปเกรดไป เพื่อจะได้เก็บเสียง จะได้อะไรมาก็ไม่รู้ โคตรช่วยเลย โอเคพี่ คอนเทนต์ปืนคู่ ไหนๆมันก็โดน nerf แล้ว มาคอนเทนต์ปืนคู่เลย
อันนี้เราอัดคลิปอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
หรือว่า
อัดคลิปอยู่
เดี๋ยวพี่อยากจะเล่นปืนนี้มากเลยอ่ะปืนลูกซองสวยๆงามๆพี่เนี่ย
เอา เอาคอน คอนเทนต์ลูกซองก็ได้อะ
ทำไมเราต้องทำคอนเทนต์ด้วยอ่ะ
เอาพี่ ไม่รู้ ก็ทำไปเล่นๆ มา ลูกซองก็ได้
เราแบบจะเป็นตัวเองสักวันนี้ไม่ได้เลยเหรอ
เอาก็แบบให้ช่องมันมีอะไรไง ให้คลิปมันมีอะไรต่างๆนานาอะ งั้นเราก็เอาดัน โอ้โห ลาดพี่ก็ยังไม่ได้ เอาด่านเรือไปไป โอ้ ขี้เกียจรอ <laughs> ปล่อยให้คนดูรอไปด้วย กี่ทุ่มแล้วเนี่ย โอ้โห สองทุ่มสิบสี่แล้ว ปาปาราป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 าราปาราปารา
แล้วว่าจะมีคนดูคลิปเราสักกี่คน
สองคนประมาณนั้น ไลน์ที่ผมส่งไปอ่ะ พี่อ่านคนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ไอในไลน์กลุ่มพี่อ่านคนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
Hardpoint.
ในไลน์กลุ่มคอมตี้
ก็พี่อ่านคนเดียวแหละทำไมหรอ
โอเค พี่อ่านใช่ไหม
Hardpoint identified.
พี่จะประหารมันให้หมด
It's too close. Fight harder. Hardpoint locked down. Hardpoint contested.
โอ้โห โดนระเบิดแฟลชตัวเอง สุดยอดเลย มันกำลังถ่ายคลิปอยู่ โหลพี่วิน
อื มเยี่ยมมากเลย
Hardpoint is ours. We've taken the lead.
น้องหายไปไหน
โอเค โอ้โห นี่ยิงใครไม่ทันเลย
อืมเรื่องมันนี่ เตะพ่อที่ง่าย
เร็วแป๊บนึงถ่ายคลิป
อืม
U A V online.
โลโตสโลขวา
ระวังดิ โอ้ย มันไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ย ตรงนี้ไม่มีเลยเหรอ
Hardpoint identified.
ขอ อุ๊ย ข้างในข้างใน
อยู่กลางแมปมันไปไหนกันหมดแล้ว
Hardpoint locked down.
พยายามมาที่จุดก่อนนะ
แบนอัปเดต
จะยืนต้อนรับมันอยู่หน้า นี่คือการงัดหัวที่แท้ทรู
เดี๋ยวเล่นดีกว่า
U A V online.
เดี๋ยวพี่ อย่าแย่งผมดิ
โอ๊ย
เออ โอ้โห โคตรแย่เลยวะ
โอ๊ย
อ่ะฟังพี่วินเขาเล่นไปก่อนนะทุกคน ผมกำลัง เออเรียกไง กำลังฝึกซ้อมฝีมือลูกซอง ลูกซองนี้ก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วเนาะ มันก็ต้องมีการฝึกกันมั่ง ใช่ไหมทุกคน
Hardpoint identified.
อืม
เอานี้มันก็เกินไป
แม่ไอ้ชายช่วยพกสไนมาจะแน่มาก
Hostiles have captured the hardpoint.
พี่ลงไปเลยนะ เดี๋ยวผมอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงกำลัง
ไม่ใช่
เดี๋ยวฟัง
ไม่ใช่
ฟังเสียงให้
แม่ทำไม เฮ้ยแม่มา มาแน่
พี่ตายหรือ
พี่ต้องเอาจริงแล้วไม่งั้นไม่มัน
Hardpoint is ours.
อ้าวเฮ้ยชาติตาม
เออใช่ เพื่อนแย่งหมด
Friendly sentry gun deployed.
ผมว่าตรงนี้มัน
เฮ้ยข้าง
ผมว่าตรงนี้มัน
ข้างซ้ายโอ้
ผมว่าตรงนี้มันต้องมีคนลงมาสักคน
Sentry gun deployed.
ตรงนี้เลย
เชื่อ ตา โมลงมาก่อนเพื่อ หัวแตก ตีนขาด
Objective almost complete. Keep it up. Hardpoint identified.
ไม่ใช่ โอ้สังหาร
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะพี่
Hardpoint locked down.
เมื่อกี้มัน <laughs> หัวขาด
เป็นศัตรูไหน
Hardpoint contested.
ขาขาดอะไรนี้ โอ้ย
Hardpoint contested.
กำลังอะกำลัง
ไหวช้าเลยสักทีหายละก่อน
กำลังทำธุระอยู่แป๊บนึง
Hardpoint contested.
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by.
โอ้ โหจบเกม
Friendly Shock R C is ready.
จบเกมไวจัง ดู kill cam สวยๆฮะ เอ้ยไม่ใช่ ดูล็อตคิวสวย
Down. Need backup.
ๆโบ๊ะหัวแตก เป็นไงอะพี่ โอ้โห นี่ไม่ได้ที่หนึ่งได้ไงเนี่ย
Just another day. Good job.
ไอ คิว อาร์ เอ็ม เลเวลสิบละ มาครั้ง ครั้งนี้จะเอาจริงแล้วนะ สามเกมรวดนี่มันจะนาทีไหมเนี่ย โอ้ สิบหกนาทีเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะ ใครไม่ชอบกดไลค์ และใครชอบกดแชร์ และที่สำคัญ กด ซับสไครบ์ ผมด้วย บาย เจอกัน
ไม่น้องน้องเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะน้องต้องบอกว่า ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ส่วนใครไม่ชอบก็กด dislike กันไปกด subscribe ไปกดด่ากันไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่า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 กด dislike เลยครับ ให้กูไปกราบตีหนึ่งบ้านก็ได้ อย่ากด dislike ไอ้พวกที่มันชอบเกรียนน่ะ แม่งจะตบ